ว่าซั่นไปอยู่มุมใดมันจังสิบ่มืด
สร้าง
จะอายเพิ่นมาถอนตะปูก็เจ้า นี่จากแยกกัน <laughs> แล้วสรุป
อู้มืด
กินอาหารสั้นดีแล้ว
สิหันไปจังใดล่ะมันจังสิบ่มืด
สะท้อน
ไปแล้วไปทางนี้ไปทางนี้
นะ ต้องหันมาทางนี้
ทางนี้ทางนี้นี่โอ้ยแจ้งจางปาง
เออแม่นอีหลี
เออนี่ละแม่น้องมีพิมพ์เป็นนางเอกที่มือนี่ เป็นตัวแทนของพ่อน้องพิมพ์เด้
พอน้องพิมพ์มันอยู่มืดคือเก่าแต่มันก็มืด
พ่อน้องพิมพ์บ่อยู่
น้องพิมพ์เพิ่นกะ
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดอีหยังกว่าจ้าแม่น้องพิมพ์
ไอ้ของน้ำกะเสร็จแล้วจ้า
ของน้ำเสร็จแล้ว
จ้าบัดนี้ว่าสิเฮ็ดอันมองไว้ถ้านั่งเวลาแขกไปไทมาน่ะจ้า
โอ้
ก็อยากจะเฮ็ดเพราะว่าบ้านหนูมันก็น้อย
พ่อได้หลบแดด
ก็มีแต่มองจ้า
หลบฝนเนาะ
บางทีลมมาแห้งฝนมากก็บ่มีหมองสิหลบคือกันล่ะจ้า
อ้าวก็คือมือนั่นล่ะเฮาท่อนกันอยู่เนาะ
แม่นจ้า คันมาแห้งก็บ่มีฮอดหมองสิหมุนจนได้เอาน้องพิมพ์ลี้เข้าไปใต้เตียงพู้นลางเที่ยคันลมมามันเป็นตาย้านจ้ะ
ค่ะ
งานอยู่ปัจยานอยู่
จ้า
เขาก็เลยสิเฮ็ดเทิบเนาะจ้ะ
จ้า
เอา
ห้องน้ำแล้วแล้วเฮ็ดเทิบ
แม่นค่ะ
แม่น้องพิมพ์ขอฟังความฝันอีกนะค่ะ
ไอ้ฝันว่าพ่อน้องพิมพ์นี่บ่สำบาย แล้วบัดนี้นอนอยู่หนูก็บอกเพิ่นว่าเป็นหยังคือว่าไปหากข้างนอกเพิ่นหากใส่ที่นอนไหมจ้ะว่าอันเป็นหยังคือว่าออกไปข้างนอกไปหากใส่เสี้ยนเฮียนใส่ซ่านที่หยัง เพิ่นก็บ่ปากได้ในความฝันน่ะ
ครับ
อ้าวว่าแต่หากกองจุ่มปูนจุ่มปิ่นมองไปทางไหนก็เต็มหัวเต็มหน้าเพิ่นอยู่เพิ่นหากอย่างเดียวเลยหนูว่าออกไปหากข้างนอกเถอะแม่หนูว่า เป็นหยังคือมาหากในเฮียนในห้องนอนเจ้าของว่าซั่น
อืม
เต็มมุ้งเลยเดิ
ค่ะ
เพิ่นก็หากอยู่หั่นล่ะคือจังแต่ว่าในความฝันน่ะเพิ่นหลับตาหาก
แต่เก้าขันฝันจังสี่นี่เป็นฝันดีบ่ฮือจังใด
ก็ว่าดีแล้วจ้ะเพราะว่าฝันในความฝันว่าพ่อหนูพิมพ์นี่บ่สำบาย
พญาติออกจากขี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นว่าเนาะสิให้
จังหากออกอีกพร้อมเนาะ
หากออกแล้วเด้ออกไปหนี้ไปหมดแล้ว
แม่น ค่ะห้าออกเต็มหมดเลยล่ะ เต็มอ้อมมุ้งหนูอยู่ในความฝันน่ะ
อืม
รู้ว่าเป็นหยังคือมาหากใส่ทั้งเฮียนหากใส่เฮียนใส่ซ่านเป็นหยังคือบ่ออกไปหากข้างนอกว่าซั่นหนูบอกเพิ่น
บาดนี้แม่น้องพิมพ์นี่คิดว่าสิตีเลขแปลเลขตัวใดค่ะ
แปลก็หนูมักผิดแล้วบ้านเลขที่ว่าหากใส่เฮียน
อืม
ใส่ทั้งบ้านใส่อันนี้หนูก็
อืม
เอาบ้านเลขที่พูดผิดแล้ว
ตัวใดจ้าบ้านเลขที่
851ค่ะ
851
ทับ363
851/363ค่ะ
นี่ครับความ
นะ
จ้า
พี่น้องชัดเจนแล้วบาทนี่ค่ะ
มาเขียนเอา ปากกายืมปากกาในเวลามานี่มา
คอยกระเรื่องกด แล้วเว้าจนแล้วเขาไม่ได้กดอีกคือเก่า
จะให้โม่ดีดอก
โอ้ เดี๋ยวมากมันก็คล่องมองอยู่เนาะ
หาปากกาจะเขียนนะ
เอาย้ำอีกที่แม่น้องเพียน
ยุ่งหลาย
ย้ำอีกตัวใดก็บ้านเลขที่จ้าบ้านเลข
สายสายสาย
บ้านเลขที่
ที่
851/363จ้ะ
เอ
นี่เด็ดเด็ด
อนี่ชัดเจนบ่บาทนี่
ชัดเจนชัดเจน
ได้บ้านเลขที่ไปรุ่นอยู่พี่น้องฝันพ่อน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์นี่
หากใส่เฮียนเด้
จ้า
แม่นบ่สัน
แมนแมน
แม่นจ้ะ
อืม
ลูก พญาติออกจากคิงเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่า
หากใส่เฮียนเด้
เพิ่นสิวางสิเดิ
มันก็สิออกบ้านเลขที่สิตัวเนาะ
บ่คือจะหัวแตก
อืม
ว่าน้องพี่ฝันว่าหัวแตก
ฝัน
นุ่งลายจ้ะ
บ้านเลขที่
จ้า
851363
บ่ได้อาจสิฝันอีก
ครับ
โค้งสุดท้าย
ของก็ต้องงวดอยู่ดอกเนาะจ้าเดี๋ยวค่อยตามต่อ
จ้า แม่นจ้ะคือจังอันมื้อนั้นก็ยังฝันรอบสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ว่าปกติแม่น้องพิมถ้าบ่ฝันนี่ก็สิบ่ค่อยเล่าความฝันดอกถ้าฝันคือฝันนั่นเลย
แม่น้องพิมพ์ว่าอยู่คันได้ฝันนี่ก็ มีความว่าแม่นอยู่นอกจากมือนั้นที่มาถาม
คือจังอัน
ใครเขียนแล้วให้แม่น้องพิมพ์ถือให้หน่อย
ปู ชีปะขาวมาบอกเลขนั่นแหละ
ไม่ได้เอาสมมติมา
บอกอันถามงานวันเกิดน้องพิมงานวันเกิดน้องพิมมันที่ใดหนูเลยว่า18
ลืมเขียนว่าบ้านเลขที่กูแห้งเขียน
อันเมื่อใดนี่จ้า
ตาโดละจ้ะมันก็ออก18อีหลี
อ๋อ
จ้าอีหลาเอาไว้ก่อน
อีหลาใส่เสื้ออีหลาเขียนเลขให้บ้านลูก
อีหลาใส่งามไหมล่ะ
เดี๋ยวได้จ้า
จ้ะ
ยาบาลาบานั่น
เอาแนวทางตัวเลขนะครับผม
อันนี้เด้อค่ะ ตัวเลขค่ะ แม่น้องพรีมนะคะฝัน
851363นะครับฟันเด็ดฟันว่า พ่อน้องพิมพ์ว่าสบายหากใส่บ้านนะครับ เอาตัวนี้แหละมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ฝันดีเด้อจ้ะพญาติให้ออกจากที่เด้อค่ะเราฝันว่าพ่อน้องพิมพ์ ห้า
851363นะครับ เลขงวดนี้แหละครับ16กคนี่ครับผม อาดยุ่งก็คือกัดโพดกัดเดีย
นี่แล้ว ซุ่มนุ่งขาสั่นมากนี่แล้วมันก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้
เรียกกัดเถือกมองหน้าผากเลย พี่น้องเอ้ย มีแต่ยุ่งไล่
ตัวใหญ่
คันได้การแล้วบ่หนีดิ มันบ่ได้
ตามลุ้นตลอด สวัสดีค่ะ ตามแล้วรวยนะคะ ไอ้พองๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าสิไปอันหลักกิโลเนาะค่ะ แอดก็เลยว่าเดี๋ยวรอไปวันที่9นะคะ รอไปวันที่9เพราะว่างาน เพิ่นคือวันที่12เดี๋ยวรอเก็บงานทางอุดรฝาก FC ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ อยู่ที่ หลักกิโลตาเซยายจันทร์วันที่9นะคะ หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วัดป่าโพชันเนาะค่ะ น้องพรีมนะคะ วันที่9นะคะ แจ้งข่าวเนาะค่ะ วันที่9นะคะ ผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ไกลนะคะ จะไปร่วมงานนะคะ บวงสรวงนะคะ ที่วัดป่าภูชันสมฤดีนะคะ ปู่นาคเนาะค่ะ น้องพรีมพ่อน้องพรีมแม่น้องพรีมนะคะ ก็จะเดินทางไปด้วยนะคะ และกับบแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่รอน้องแพนนะคะ น้องแพนเนาะค่ะเพิ่งกับเขียนให้อยู่ที่วัดดงบ่อศิลานะคะ เขียนให้ตั้งแต่งวดวันที่ 16 แต่ว่าผู้ที่ตามนะคะ ตามงวดวันที่1ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 905 และ 61 ล่างเนาะค่ะผู้ใดเห็นนะคะเมื่อนั้นเนาะจะ มีโชคจะมีโชคนะคะอ่ะน้องพรีมเพิ่นจะมาให้โชคค่ะมาให้โชคลาวนะคะลาววันนี้นะคะ แต่งตัวสวยแล้ว น้องพรีมแต่งตัวสวยแล้ว
เอาสิเขียนอยู่บ่น้องพิมพ์
อ่ะ
เขียนเลขให้พ่อลูก เขียน
เขียน
นี่ล่ะจะเขียนให้อีหลีบาด
สิให้รัฐบาลไทยหรือสิให้อันลาวเนี่ยยุคแจ้งแจ้งเอายุคแจ้ง
ให้เล่า
ให้รัฐบาลหรือให้เล่า
ให้รัฐบาล
ให้รัฐบาล
เอา
หอดเว้า
แต่ว่ารัฐบาลก็ไปฮอดเฮาก็ไปนั่นได้คุเทียเนาะ
ไปฮอดเล่าก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้องสิมัก
รัฐบาล
คุเทียน้องนี่
ออกเล่าก่อนเด้อ
เอาสมมติ
น้องให้รัฐบาล
เขียนตัวใหญ่ๆ
บางครั้งก็ออกเล่า
เขียนอยู่หมองใดเนาะ
เขียนอยู่หันละอยู่นี่บ่ไหวยุ่ง
ขึ้นซะก่อนเด้อลูกขึ้นดีๆซะก่อนเอา
เอาให้แม่นนั่นละ แม่นแม่น
ตัวใหญ่ๆลูก
ตัวใหญ่ๆ
สองแล้วพี่น้องสอง
สองมาแล้ว
สองมาแล้วครับ
สองหนึ่ง
หนึ่ง
สา
สามสองหนึ่ง
เอาสองตัวลูกสองตัว
อีกสองตัวข้างล่าง
สองตัวลูก
สองตัว
มองเขียนกะ
เจ็ดสอง
สี่
โอ้72
อ๋อสี่บ่72บ่
72
พ่อใหญ่ให้ห้าสี่
หนูบัดเห็นหนูบัดว่า12
72เลยพี่น้อง
สองครับ
กั้นใจอ่านจังแก่จังเดือนสี่ว่าซั่น
ที่แรกมันเบิ่งคือเด้
ตัวอันจะเป็นสี่เนาะ
12
72
หรือ72
72นะครับเลข2ตัว
อืม
เพราะว่าน้องเขียนให้ยามใดนี่ ไปออกอีหลี
321เด้อค่ะน้องเขียนให้สองตัวนี่
เป็นรายวันหรือสิเป็นหยังก็สุดแท้แต่
สิเป็นตัวใดล่ะพี่น้องเลข7กับเลข1
แกเขียน21แล้วมา3ที่หลังเลย
ครับ
ทีนี้จะเอา 321บ่
แมนแมน คืองวดเขียนอยู่วัด
213หรือเปล่าติ
ดงบอ
เขาจะเอา
กำ
ศิลา
จังได
มุนอยู่ในนั่นล่ะ
เอาหมุนเอาเนาะ
จ้า
อืม
เขียนสามที่หลังอยู่แต่ว่าเอามาไว้ทางหน้า
หันตั้งนี้ให้นะจ๊ะ เออนี่ละ เป็นพี่เซนเตอร์ให้เนี่ย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับนี่คือลายมือน้องพรีมนะครับ
พิมพ์พิมพ์พรีม
น้องพรีมนะครับน้องพรีม นะครับเอา
ออกบ่อีละ
ออกไหมลูก
ออกบ่ลูก
ออกค่ะ
ออก
น้องว่าออกว่าสั้น
ออกค่ะ
ออกเลขอีหยังก็ลูก รัฐบาลไทยหรือลาวลูก
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยว่าสั่นจ้ะพี่น้อง
ออกว่าสั่นน้องว่า
ออกว่าสั่น
แม่นบ่ลูก อืม
งวดนั้นเพิ่นก็เขียนจังซี่ละให้ออก72นะ แต่ว่า เลข7นี่ก็
ออกใช่ไหมลูกน้องทีม ออกค่ะออกพี่น้องเอ้ยออก ออกออกออก321กับ72
มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ก็เป็นความฝันต่องวดนะคะ แม่น้องพรีมนะคะ แล้วก็น้องพรีมเขียนให้ต่องวดเนาะค่ะส่วนพ่อน้องพรีมมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่นะคะเพิ่นไปเอาไม้ว่าซั่นค่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดเถิบนะคะเพิ่นว่าเวลาฝนตก เนาะค่ะเวลาฝนตกเพิ่นว่ามันเปียกเนาะค่ะมันสาดฝนสาดฝนฟ้าเปียกหมดว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวจังใดแอดก็สิมาตามต่อนะคะ เลขวิ่งของพ่อน้องพรีมเนาะค่ะแม่นมากเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดผู้ใดตามพ่อน้องพรีมเนี่ยก็แม่นจับคู่กัน16ตรงๆนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะ หรือว่าไม่แน่เนาะค่ะเพิ่นอาจจะไปให้ไปปล่อยตัวเลขให้อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อาจจะไปให้แนวทางอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เราก็ต้องรอไปเบิ่งอีกทีหนึ่งน้องพรีมนะคะเพิ่นจะล่ำถวายนะคะล่ำอยู่ที่ นะคะ งานบวงสรวงก็รอบลุ่นเบิ่งน้ำว่าเพิ่นจะย่างเขียนตัวเลขให้ตัวเก้าบ่หรือว่าเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปต่างนะคะ ไป ภูมิใหม่สิเนาะค่ะเพิ่นจะมีตัวเลขแนวทางตัวใดให้ก็รอติดตามอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะตัวเลขของแม่น้องพรีมฝันต่องวดนะคะเพิ่นกะให้บ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่เพราะว่าเพิ่นฝันว่าพ่อน้องพรีม หากใส่บาทเนาะค่ะบ้านเลขที่ปู่นะคะกับบ้านเลขที่ ของ บ้านน้องพรีมเนาะค่ะบ้านเลขที่นะคะ851/363นะคะ ส่วนเลขถูกเป็นจุดวันพระเนาะค่ะวันพระเมื่อวานนี่นะคะได้429นะคะ แล้วก็ น้องพรีมนะคะน้องพรีมเขียนให้ตอนแรกน้องเขียนให้2 1แล้วก็ไปเขียนเลข3ไปข้างหน้าเนาะค่ะ2ตัวก็72นะคะ ส่วนมากเนาะค่ะเลขน้องพรีมนะคะ จากที่แอดเคยมาตามน้องพรีมเขียนให้นะคะท่านผู้ชมก็ล่องนะคะนำไปนะคะหาค่ากับเขาวรายวันเนาะค่ะเมื่อในวันที่3นะคะกรกฎาคม 2566 ล่องไปตีตั๋วไปเที่ยวลาวเบิงเนาะค่ะไปเที่ยวประเทศลาวดูนะคะ 321 กับ 72เนาะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ